วิธีรับมือคนหน้าไหว้หลังหลอกโดยมองโลกมองไทย บายธีระภัทร์ต่อหน้าทำอีกอย่าง ลับหลังทำอีกอย่าง คนแบบนี้เป็นคนประเภทไหนกันแน่ เราเริ่มงงแล้วใช่ไหมอยู่ด้วยกันเราก็อยู่แบบสงบ อยู่ดีทำดี พูดดี เห็นอกเห็นใจเข้าอกเข้าใจเราทุกอย่าง แต่พออยู่ลับหลังเราสิครับ กล่าวหาพูดถึงเราในเรื่องเสียหายหายมากมาย เอาเรื่องเราไปบอกกับคนอื่นในทางที่ไม่ดีที่ไม่ชอบ พออยู่ต่อหน้าเราครับ ยิ้มให้เราเหมือนกับว่าไม่มีอะไรไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้น คนเหล่านี้ครับหลายๆคนนะครับ คงเจอมาแล้ว อยากจะเดินออกห่าง เมื่อไม่ชอบแล้วอยู่ห่างๆจะดีกว่า จะได้อยู่แบบสันติสุข ไม่อาฆาตพยาบาทซึ่งกันและกัน จะได้ไม่มีความทุกข์ไม่มีความเครียด แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราสามารถทำได้ก็คือว่า ออกห่างจากจุดนั้นมา อย่าเข้าใกล้คนคนนี้ และพยายามอยู่นิ่งเฉย ไม่พูดไม่คุยอะไรกับเขามากในเรื่องทั่วๆไป เราจะพูดคุยแต่ในเรื่องที่เราเองต้องการข้อมูลหรือเป็นสาระสำคัญเกี่ยวกับงานเท่านั้นเอง เราก็ทำเฉยๆ เหมือนกับว่าเราไม่รู้เรื่องอะไร เขาก็จะได้ไม่รู้ว่าเรารู้แล้วว่าเขากำลังนินทาเรา หรือใส่ร้ายเราให้เสียหาย เขาเองก็จะได้ไม่ก่อปัญหาเพิ่ม ไม่สร้างเรื่องเพิ่มให้เรา เท่านี้เราก็อยู่อย่างสงบ เขาเองก็อยู่ในส่วนของเขา เราก็อยู่ในส่วนของเรา เราไม่สามารถที่จะทำให้เขารู้สึกดีกับเราได้ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปเสียเวลากับกลุ่มคนพวกนี้ เราใช้ชีวิตของเราให้อย่างมีพลัง อยู่ในพื้นที่ที่มีคนต้องการเรา อยู่ในพื้นที่ที่มีคนที่จริงใจกับเราจริงๆเท่านั้น แล้วเราจะมีพลังในทุกที่ในทุกพื้นที่เลยดีกว่า จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ